สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉัน ดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เข้าสู่ช่วงของฤดูฝนแล้ว กระทรวงศึกษาธิการได้ออกมาเตือนสถานศึกษา รับมือฝนตกหนัก ฝากดูแลในเรื่องของการเดินทางเป็นพิเศษค่ะ ขับขี่ปลอดภัยใส่ใจเด็กนักเรียน พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการมีข้อห่วงใยถึงสถานศึกษา นักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกพื้นที่ ที่ต้องรับมือกับสภาพอากาศหน้าฝนในช่วงนี้ ซึ่งเป็นภัยธรรมชาติที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ทำให้เกิดฝนตกหนักมีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ กังวลนักเรียนได้รับผลกระทบจากการเดินทางมาโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางด้วยตนเอง รถรับส่งนักเรียน รถโดยสารสาธารณะรถผู้ปกครอง หรือแม้กระทั่งการเดินทางไปทัศนศึกษาเป็นกลุ่มใหญ่ มีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุมากกว่าปกติ ทั้งจากสาเหตุน้ำท่วมขัง ถนนเปียกลื่น ประสิทธิภาพในการมองเห็นเส้นทาง และทัศนวิสัยไม่ชัดเจน ต้องระมัดระวังการขับขี่ ไม่ใช้ความเร็วขณะฝนตก ขับให้ช้าเมื่อผ่านเส้นทางที่มีน้ำท่วมขัง การใช้รถจักรยานยนต์ก็เช่นเดียวกัน ให้พึงระวังการขับขี่อยู่เสมอหากฝนตกหนักเกินไปควรหาที่จอดให้ปลอดภัย รอฝนซาแล้วค่อยเดินทางต่อ และควรมีร่มหรือชุดกันฝนติดไว้เสมอค่ะ กระทรวงศึกษาธิการอยากเน้นย้ำสถานศึกษาทุกพื้นที่ดูแลความปลอดภัยของผู้เรียนให้ครอบคลุมทุกด้าน นอกจากเรื่องของอุบัติเหตุแล้ว เรื่องสุขภาพของผู้เรียนก็ยังเป็นที่ห่วงใยไม่แพ้กัน เพราะช่วงของหน้าฝนผู้เรียนอาจจะป่วยเป็นไข้หวัดได้ง่าย รวมไปถึงโรคต่างๆที่มาพร้อมกับหน้าฝน หากไม่ป้องกันอาจป่วยจนส่งผลกระทบต่อการเรียน และเพื่อความไม่ประมาทควรมีมาตรการรับมือและแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยง ให้ระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และเตรียมสภาพรถให้พร้อมก่อนออกเดินทางเสมอ นอกจากดูแลความปลอดภัยของผู้เรียนแล้ว ยังเป็นการเคารพกฎกติการ่วมกันในการใช้ท้องถนนอีกด้วย